สวัสดีครับสามารถแลนด์ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามที่ดินบ้านสวนนะครับไม้งามคลอง15อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับวันนี้สามารถนะครับอยู่ที่พื้นที่นะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับก็วันนี้นะครับมีคนงานนะครับกำลังที่จะทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ ทำความสะอาดถนนพื้นถนนเมนตรงนี้นะครับถนนตรงนี้ 16 เมตรนะครับกว้าง 16 เมตรนะครับแล้วก็2ฝั่งนะครับ2ฝั่งก็จะมีแปลงว่างอยู่นะครับแปลงด้านข้างนะครับถนนเมนนะครับก็ขนาดพื้นที่ประมาณสัก200 ตารางวานะครับโซนนี้นะครับโซนติดถนนตรงนี้นะครับก็ยังว่างอยู่ทั้งหมด 6 แปลงนะครับท่านที่ชอบถนน เมนกว้างๆนะครับก็ให้เลือกโซนนี้เลยนะครับแล้วก็แปลงแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นแปลงนี้นะครับนี่ครับก็อยู่หน้าสวนเลยนะครับมีสวนสาธารณะตรงนี้อยู่หน้าบ้านเลยนะครับก็จะให้ความสดชื่นตรงนี้นะครับที่ดินบ้านสวนคลอง15อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 7,900 บาทต่อตารางวานะครับท่านที่สนใจนะครับก็เชิญเข้าชมโครงการนะครับวันนี้สามารถอยู่ที่โครงการนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 087-807-9350 นะครับวันที่ 27 28 นี้เราเปิดโครงการอย่างเป็นทางการนะครับก็ส่วนลดทันที 300 บาทนะครับ300 บาทนะครับเมื่อติดต่อผ่านทีมขายสามารถแลนด์888 หรือว่าติดต่อคุณสามารถนะครับ 087-807-9350 นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ